อันนี้เป็นข่าวด่วนข่าวด่วน
อ่ะข่าวด่วน
ข่าวด่วนน่าจะสักสองชั่วโมงที่แล้วกลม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 สักสองชั่วโมงที่แล้วนะ
ค่ะ อืม
เออ เออ
มีแจ้งข่าวมาจากเพจ Facebook จากต่างประเทศ หมายถึงเพจเนี้ย
ใช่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 
จากเอาง่ายๆเป็นเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าเป็นเพจ Facebook ของวัดสุญญตารามเอสคอนดิโด
ไม่
แคลิฟอร์เนีย หมายถึงเขามีการอ้างอิง แต่เพจที่โพสต์คือสยาม
ก็คือก็คือเพจที่เขาโพสต์เนี่ยมีชื่อว่าสยามทาวยู
อืม ยู เอสแต่ไปอ้างอืม
เอส ทีนี้สยามทาว ยู เอส เขาก็อ้างอิงข้อมูลจาก Facebook
ของเพจวัดสุญญตาราม
ของวัด สุญญตาราม
เอสคอนดิโด แคลิฟอร์เนีย
เอสคอนดิโด
แคลิฟอร์เนีย อืม
บอกข่าวด่วน
อืม
เอ๊ะที่จริงก็ไม่ด่วนนะ
อืม
ตั้งแต่เมื่อบ่ายวันอาทิตย์ละเอาผมเรียงเรื่องใหม่ดีกว่า
ค่ะ อ่ะ
พระเจ้าลงโทษฐานทำการบ้านไม่ดี
จริงตั้งแต่เมื่อวานอืม
บท บทเรียนของคนทำรายการ
อืม
ไม่ทำการบ้านอย่างดีเท่าที่ควรอธิบายกันใหม่ ย้อนกลับไปตอนบ่ายวันอาทิตย์ที่เก้ามีนาก็คือบ่ายเมื่อวาน
ค่ะ
ใน Facebook ของวัดที่มีชื่อว่าสุญญตาราม
เอสคอนดิโด
เอสคอนดิโดแคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนีย
จำชื่อวัดนี้ได้ใช่ไหมครับวัดนี้เป็นวัดของยันตระ
ค่ะ
ยันตระ ถูกจับศึกใช่ไหม
ใช่ ตอนนั้นแล้วก็
แล้วก็หนีคดีความ
ใช่
แล้วก็หนีคดีความไปปักหลักอยู่ที่
จนหมดอายุ
สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ขณะที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกาไปหนีคดีอยู่ที่สหรัฐอเมริกา บารมีหรือคนเชื่อถือมันก็ยังมีอยู่นะ
ค่ะ
ก็ใช้บารมีที่ยังเหลืออยู่สร้างวัดของตัวเองขึ้นมาที่แคลิฟอร์เนีย
อืม
ชื่อวัดสุญญตารามเอสคอนดิโด
อยู่ที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
ทำตัวเป็นเจ้าอาวาสแต่ในทางศาสนาก็ต้องเรียกว่าประธานสงฆ์
อืม
จะเรียกเจ้าอาวาสเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหาอีก
อืม ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้วัดสุญญตารามของของทางยันตระเขาก็มี Facebook มีไว้สื่อสารกับญาติโยม
ใช่ แจ้งข่าวบอกกล่าวทุกอย่างแหละเขาเป็นเพจเฟซ
บ่ายวันอาทิตย์ที่เก้าก็คือบ่ายเมื่อวาน Facebook ของ
วัดสุญญตาราม
วัดยันตระ ที่แคลิฟอร์เนียก็ได้โพสต์ข่าวด่วน
อืม
โพสต์ข่าวด่วนว่า
อืม
ยันตระตายแล้ว
อืม
จะใช้มรณภาพเดี๋ยวก็จะมีคนประท้วงอีก
ใช่ แต่ที่เขาเขียนเขา โอ้โห เขาใช้ บอกว่าส่งหลวงพ่อสู่พระนิพพานเลย เขาใช้คำนี้
โอเคโอเคไม่ว่ากันไง
เพจเขา เพจเขา
ไม่ว่ากันในเพจของวัดมันก็ต้องเชิดชู
ละสังขารอืม
ฮีโร่ของเขาอยู่แล้วล่ะ
อืม
จากนั้นสยามทาว ยู เอส ก็ได้เอาไปเอ็กโคต่อ
เอาเอ็กโคต่อด้วยการมาโพสต์ โดยอ้างอิงเพจ
ที่
Facebook ของวัด
ทางเมืองไทยที่เรามารู้เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วแล้วก็รู้จากสยามทาวยู
สถานทาว ยูเอส
เอส
อืม
รับผิดชอบกันตามนี้นะ
อืม
เขาบอกว่า ตายตอนอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบสามปี
เจ็ดสิบสาม
นับพรรษารวมพรรษาที่ห้าสิบเอ็ด หมายถึงเขานับรวมต่อนะไม่ได้นับตอนถูกสึกใดๆอ่ะ เขานับของเขาเขานับของเขาต่อเนื่องอ่ะ
ใช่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 เขานับของเขาเขาถือว่า จะใส่จีวรสีอะไร จะอยู่วัดที่เขาถือเป็นวัดไทยหรือไม่
อืม
สถานะยังเป็นสมณเพศ หรือไม่ไม่ใช่ประเด็นแต่ประเด็นก็คือว่า
เขานับพรรษาต่อ
ญาติโยมที่เขายังเชื่อถืออยู่เขาก็นับต่อ
อืมเป็นพรรษาที่ห้าสิบเอ็ด
หมายความว่าบวชมาแล้ว ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดปี
ห้าสิบเอ็ดพรรษา อืม
แต่อายุตัวเนี่ยเจ็ดสิบสามตายแล้ว
ค่ะ
แต่ไม่มีข้อมูลนะ
อืม
ว่าตายด้วยโรคอะไรอะไรยังไงอ่ะรับรับผิดชอบตามนี้
ไม่มีรายละเอียดอย่างใดมีแจ้งข่าวบอกว่าเพิ่งมาเมืองไทยแล้วกลับจากเมืองไทยไป
อืมอืม
เมื่อกุมภาที่ผ่านมาอะไรประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ย
อืม อืมก็เอานะโอเค
อืม รายละเอียดต่างยังไม่รับทราบอืมแต่ศิษยานุศิษย์ของเขาที่นู่นก็พอสมควรนะ
อืม รู้กันแค่นี้ก็แล้วกันยันตระยันตระที่เป็นตำนานนะ
อืม เป็นมหาตำนานของบ้านเราเลยต้องบอกแบบนั้นเลย
เป็นตำนานเลย
เป็นตำนานที่ถูกพูดถึงนะคะในยุคก่อนหน้า
เป็นตำนานเลยโอเค